สาวแกลผมทองที่ออกมาช่วยซายากะกัปตันเรือน้องยูกิในงานชุมนุมนักเรียนเธอคือใครกันแน่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังเองมีการ spoil เนื้อหาสำคัญนะครับสาวผมทองคนนี้เธอมีชื่อว่ามิยามาเอะโนโนะถ้านับในโรงเรียนเธอคือหนึ่งในสาวสวยของระดับชั้นเลยล่ะเธอเป็นเพื่อนสนิทไม่กี่คนของซายากะถ้าสังเกตกันดีๆจะเห็นว่าเธอเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างๆซายากะในวันที่ร้องไห้ตอนแพ้เลือกตั้งให้กับยูกินะโนโนะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีสำนึกด้านผิดชอบชั่วดีสักเท่าไหร่เพราะเธอขาดทักษะทางด้านความรู้สึกไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจไม่ค่อยสำนึกผิดสีหน้าที่แสดงออกไปเนี่ยล้วนเป็นอาการที่ต้องการให้ผู้อื่นมองเห็นว่าตนเป็นแบบไหนเท่านั้นแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคือแม้ว่าเธอจะขาดทักษะทางด้านอารมณ์แต่กลับเป็นอัจฉริยะจอมบงการใช้ประโยชน์จากความรู้สึกคนอื่นสร้างแผนการที่ซับซ้อนเพื่อจะได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการถ้าถามว่าเก่งขนาดไหนแล้วก็บอกให้ฟังง่ายๆว่าเธอเนี่ยคือไม่กี่คนนะครับที่รู้ความลับระหว่างมาซาจิกะแล้วก็ยูกิว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพี่น้องกันตั้งแต่ช่วงแรกๆถึงจะพูดมาขนาดนี้แต่เธอก็ยังมีการแสดงความห่วงใยจากใจจริงกับตัวละครบางคนนะเช่นครอบครัวของเธอเองหรือว่าซายากะเป็นต้นเอ๊ะหรือว่าความรักเนี่ยจะเปลี่ยนคนเรากันได้นะ